สำหรับใครที่อยากจะดองแต้ม Lunar Whisper นะฮะผมใช้วิธีนี้เนาะก็คือการต่อไฟครับแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือสวิตช์ไฟเห็นไหมครับ นี่คือสวิตช์ไฟต่อกับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มาต่อกับเครื่อง นะฮะมันจะเป็นแบบนี้ให้เราดองแต้มได้ครับก่อนอื่นฮะเปิดไฟแบบนี้ <laughs> แล้วก็ craft Lunar Plasma Missile แบบนี้ craft เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟฮะ คือผมไปเห็นคลิปของคนใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนาะเขาใช้วิธีไหนฮะให้เขาใช้วิธีการตัดไฟถูกไหมตัดไฟแบบนี้ถูกไหมครับตัดไฟที่เครื่องอะไรอย่างนี้เลยถูกป่ะมันแล้วเราก็ถ้าเกิดอยากจะ craft เราก็ต่อไฟใหม่ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันวุ่นวายแบบนี้ดีกว่าไหม คือเรา craft เสร็จปุ๊บ มากดสวิตช์ไฟเปิดปิดปรับแค่นี้ง่ายกว่าไหมฮะ นี่ฮะง่ายกว่าเปล่า นี่กดถอนออกอย่างนี้ฮะเสร็จแล้วเราอยากจะ craft เราอยากจะดองต่อทำไงพี่มันดองไม่ได้มันไม่มีไฟทำไงก็ต้องเปิดไฟดิเปิดไฟอ่ะ เปิดไฟ craft แล้วก็ปิดไฟเพื่อดองแต้มเห็นไหม ง่ายป่ะไม่ต้องมานั่งตัดไฟให้ยุ่งยากเห็นไหมฮะแค่เราทำสวิตช์ไฟให้เป็นประยุกต์ใช้นิดนึงแค่นี้เราก็สามารถดองแต้ม Lunar Whisper ได้แล้วเห็นไหมครับ สำหรับใครอยากดองแต้มนะ แต่ถ้าใครไม่อยากดองแต้มอยากครับกระสุนไปยิงบอส ก็ไม่ต้องปิดไฟก็เปิดไฟได้ <laughs> ก็เปิดได้ครับเปิดไว้ได้มันก็จะ run craft ต่อให้ แล้วก็ปิดไฟถ้าเกิดเราอยากดองแต้มปิดไฟ แค่นี้เองง่ายๆเห็นไหม